เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Albion Online นะครับวันนี้เราก็จะมา เอออะไรวะ เราก็จะมาเล่นโชว์ให้ดูนะครับว่าเกมนี้มันโหดเหี้ยม สุดมันสุดตึงแค่ไหนนะฮะ เอ่อหลังจากนี้นะครับอาจจะไม่มีเสียงผมพากย์เท่าไหร่ เพราะว่าเป็นการดูคลิปแล้วก็พากย์ตามหลังนะฮะ อาจจะมีบางช็อตที่ ไม่มีเสียงผมนะครับ ต้องขออภัยด้วย อาจจะอาจจะใส่เสียงเอฟเฟกต์อู้อาอู้อาอะไรเข้าไปนะครับ หลังจากนี้ก็ไม่พูดภาพไม่พูดพูดพร่ำทำเพลงแล้วไปชมมันได้เลย แล้วจังหวะนี้นะครับ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี่ก็คือการเช็คของศัตรูนะครับว่าค่าพลังเท่าไหร่ แล้วก็ fame ที่เขาเก็บมาเนี่ย มันเยอะไหม เพราะว่า fame คืออะไร fame ก็คือพูดแบบสั้นๆนะ fame ก็คือเป็นค่าที่แบบว่า ชำนาญอะแบบใช้อาวุธนี้เยอะๆ ใช้อุปกรณ์นี้เยอะๆ แล้วมันจะได้ค่าพลังเพิ่มนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการเช็คอยู่ไอ้เหี้ยใครไหวใครไหวไม่ไหวไม่ไหวยังไงยังไงบาบาบานะครับ อ่ะ ต่อไป
Run.
นี้นะครับผมก็เก็บมานะฮะ โหแต่ว่าคืนนี่มันใส่นัวผมเลย เห็นไหมครับคุณผู้ชมมันจะมีประตูขึ้นมาในแมปนะ
Run.
เราต้องไปที่นั่น แล้วผมเนี่ยพยายามจะหนีนะ ปูปับปูปับ และนี่มาลงม้านะ มันจะติดดีเลยห้าวิ แต่คือก็ใส่ผมแต่ผมไม่ไหวแล้ว ผมต้องกดหายตัวเพื่อหนีออกมานะ ไม่งั้นผมแตกของตกหมด จบ อ่า ผมก็แยกออกมาแล้ว ตึ๊ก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  อ่าหนี อ่าพ้นระยะปุ๊บขึ้นมา โอเค จังหวะนี้ผมขึ้นมาเรียบร้อยครับ อ่า ผมก็จะตะล่อมตะล่อมไปนะ ต่อเหมือนเดิม อ่า สุดท้ายแล้วนะก็ไม่มีใครกล้าเข้าไอ้หมอนี่ที่แม่งมี damage แปดร้อย power ทั้งตัว แล้วมันก็ เอาหิ่งห้อยไปสู่จุดหมายแล้วก็ได้ค่า fame แล้วตอนแรกผมจะซัดแม่งนะ แต่ว่ากลัว รับมือพวก curse ไม่เป็นช่วงนั้น <laughs> ก็เลยแต่ ก็เลยกลัว ก็เลย เฮ้ยเซ็ง
A few moments later.
มีคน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  ไอหมอนี่มันจะฆ่าฉัน สามพันสี่ สามพันสี่ ว้าวฟ้าฝันมา ออกไปอย่างนี้นะเสียงไปดิ โอ้โห โอ้โห แกจะทำอะไรนะ อย่าเลย อ้า ไปแล้ว โคตรช่ำโคตรเซียน เอ้าเชี่ย
<laughs> Yeah, boy.
อยู่ดีก็ได้ของฟรี What the
Well, this is pretty good banana.
นั่นน่ะ
Well, this is pretty good banana.
ว้าว ว้าว อะไรกันวะน่ะ <laughs> อยู่ดีเงินก็เข้าบัญชี โอ้ my god <laughs> อยู่ดีเงินก็เข้าบัญชีกดกดตึก เดี๋ยวขวานพันฟรีมันต้องมาคล้องด้วยนี่ เรารอซากแบบเมื่อกี้นี้เลยแบบ แล้วก็น้ำยาวินวอล์ก แต่เมื่อกี้เคิร์ดแม่ง แรงมากนะ ใครฆ่าเรา อ๋อด้วยขวา คือ ไอ พี มันสูงกว่าผมไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่า คูลดาวกับ แอทแทกโบนัส ปัญหาคือผมกดอันเนี้ยใส่ไปเต็มๆเลย ห้าตีตีไปสามร้อย เตะร้อยหนึ่ง ถ้าเป็น player มันจะโดนสามครั้งเท่านั้น ก็สามร้อยอ่ะโดนไปจังๆเลย ถ้าสองเนี่ย เกิดมันก็โหด มันเป็นอาวุธที่โหดมากอ่ะคือแบบ เมตาจะจัด ผมบอกเลยนะมันไม่มีคำว่าทีมหรอก ในเนี้ยผมบอกทุกคนเลย ไม่มีหรอก เจอ เจอพันสี่ไล่ไปกันหมดเลย อะไรอ่ะ มันล่อมันล่อมันล่อว้าว มันล่อออกแล้วไอ้นี่มันเหลี่ยมอ่ะ ไอ้ตะกู เห็นไหมหมอนี่มันเหลี่ยม ไม่รู้ว่ากดน้ำยามันวางมาหรือเปล่า แต่น่าจะเป็นพวกซาก เดี๋ยวให้ ไม่มีใครฆ่าเลยอ่ะไก่พันสี่อ่ะ <laughs> ไอ้ที่บอกทีมทีมนี่ผมไม่ไว้ใจหรอกนี่ ตัวอันตรายเลยผู้ทีมทีมเนี่ย แม่งเสร็จแล้วก็จะหั่นคอเราไอ้พวกนี้ <laughs> เพราะผมไม่เสี่ยงไงผมมีแสนห้าในตัว คืออย่างน้อยผมก็ได้กลับคืนแล้ววันเนี้ย ที่ซื้อของ เขาก็วาร์ปเดอะมิดกันหมดเลยวะ เอออย่างน้อยผมก็ฟาร์มเฟรมต่อได้เนี่ย ฟาร์มเฟรมต่อก็ได้ ก็ได้กำไรตรงนี้แหละ ขอลองแบบสักนิดนึง เยส ต้องกลับมาก่อน เดี๋ยวเขาจะวิ่งตามมา เชี่ยโคตรแรง เราต้องไป reset ก่อน ถ้ามีสะท้อนนะใส่เพิ่ม เราไม่มีมันแพ้ทาง มันไม่ได้เซตได้เปรียบ เขาก็รู้ ผมมันได้แค่เรส รู้ว่าเราต้องมาเจอกันตรงนี้ เราไม่ได้ทานหรอกว่ามันมีพันสี่ น้ำแข็งตี เอ้าไม่เอาเหรอ ไม่สู้เลยเหรอ เทียเจ็ดก็เป็นแปด มาดูดิ มีนี่ อะไรวะ หัวกะโหลกแดงไม่กล้าหรอ แต่มันโอเวอร์ชาร์จ แค่ว่าผมโดนแช่แข็งเดียวแม่ง หัวหายเลยนะ ได้อยู่สามร้อย ไปลุย เอ๊ะ แต่นึง งำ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  งำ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  ไป ชุบชุบ เฮ้ยเกือบแล้ว
<laughs> Yeah, boy.
ที่เขา tier หกร้อยเขาเลยไม่สนอะไรเลย เอ๊ะหกร้อยกูว่าค่าหมดอะ เอาสู้หน่อยเร็วเร็วเร็วฟันฟันฟันเอาเอาตายเอา น้องน้องน้อง แหมหยอกเล่นเหมือนน้องเหมือนน้องเออโอ้ย ลาแกผู้เล่นลบกด skill ฟันหัว แล้ว แล้วเจอคนอยู่มุมกล้องก็ไม่รู้จักนงจากหนีโอ้น้อง วิ่งมาวิ่งมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยหิวหิว อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย ฮิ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  มันกดดูดเลือดเราก็แค่ปลดล็อกดูดเลือดมัน ใช่ไหม <laughs> โอ้ย แต่เองนิดเดียวเอง ว่า channel ผมนะครับ KILLSLAGGER KG แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ ตาม เอ้นะก็จะได้มีคลิปใหม่ๆลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมท้อเหลือเกินเพราะว่าไม่มีใครกด sub ให้ผมเลย แล้วก็มีแต่น้อย แต่แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเห็นผมโลดแล่นอยู่ในแสงสีสีแสง ของ วงการนี้นะครับก็ฝากตัวฝากใจฝากกำลังไปเลยด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะ